สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูต้นข้าวครับอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตแตกงอกครับสวยงามมากครับเสมอกันเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้มีการเริ่มต้นทำนาอย่างไรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพิชิตสุภาพรูปครับ
อ่า
ชื่อเล่นหมูครับ
พี่หมูนะพี่หมูตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ดอนลานครับ
อำเภอ
ผักไห่ครับ
จังหวัด
พระนครศรีอยุธยาครับ
แปลงนาข้าวของพี่หมูกี่ไร่ครับ
ตรงนี้ แปดสิบ ไร่ครับ
แปดสิบไร่
ครับผม
อ่าปีนี้มีการเริ่มต้นอะไรยังไงครับ
เริ่มต้นโดยการหมักฟางใช้บาวครับ
อ๋อใช้บาวนี่เลยนะ
ครับ
นะแปดสิบไร่ใช้ไปกี่ขวดครับ
แปด ขวดครับ
แปดขวดทำไมถึงเอาบราวมาใช้ครับ
เพื่อจะย่อยสลายฟางกับปรับสภาพดินด้วยครับ
อืมนะครับเอาแล้วไม่ได้เผาเหมือนคนอื่นแล้วครับ
ไม่ได้เผาครับ
เพราะอะไรครับผม
ผมอยากช่วยโลกร้อนครับ
อ่าก็คือไม่เผาฟางไม่เผาตอซังนะครับไม่อยากให้โลกมันร้อน
ครับครับ ครับ
โอ้โหนี่เป็นคนรักสภาพแวดล้อมมากๆนะครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วผลลัพธ์จากการเอาบาวมาใช้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่ามันก็ ย่อยสลายตอฟางได้ดีกับที่ต้องใช้เวลามากกว่านี้ครับ
อืมนะครับอ่าแล้วปรากฏว่าจากการเอาบาวมาใช้นะครับมันย่อยสลายได้ดีนะครับขยายความอีกนิดนึงครับคำว่าย่อยสลายได้ดีเนี่ยก็คือ
คือใช้เวลาน้อยลงอะครับ
อ๋อใช้เวลาน้อยลง
ครับ
นะครับแล้วการย่ำเทือกของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ประหยัดต้นทุนไปอีกหนึ่งรอบอะครับ
ประหยัดต้นทุนไปอีกหนึ่งรอบหมายถึงว่าย่ำเทือกเนี่ยพี่ย่ำไปกี่รอบครับ
ปก ปกติผมต้องใช้ สอง รอบอะครับ นี่ผมใช้รอบเดียวคือจบเลยครับ
อ๋อย่ำเทือกรอบเดียว
ครับ
แล้วแปดสิบไร่เนี่ยปกติย่ำเทือกรอบหนึ่งที่มันหายไปเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่
ก็ถ้าปั่นรอบหนึ่งก็ สองร้อย แล้วครับ
สองร้อยต่อ
ต่อไร่ครับ
แปดสิบไร่เป็นเงิน
หมื่นหก ครับ
ประหยัดเงินไปหมื่นหก
ครับผม
อ่าก็ถือว่าเอาบาวมาทดแทนได้เลยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วไม่ต้องเผาฟางเผาตอซังด้วย
ใช่ครับ
อืมนะครับย่ำเทือกเหลือแค่รอบเดียวนะครับเซฟงบประมาณไปเลยเนาะ
ครับ
อ่าแล้วสิ่งที่ได้จากการที่ฟางตอซังเปื่อยยุ่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็เป็นปุ๋ยของข้าวไปในตัวเลยครับ
เป็นปุ๋ยให้เราเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับผม
แล้วดินมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ดินดู สภาพดินร่วนซุยดีครับ
อืมดินร่วนซุยดี
ที่ ที่ขับแล้วสัมผัส คือจากที่ขับรถปั่นอะ ความรู้สึกมันนุ่ม นุ่มขึ้นน่ะครับดิน
อืมนะครับอ่านี่เป็นประสบการณ์จากพี่หมูเล่าให้เราฟังเลยนะครับ
ครับ
แล้วพี่หมูตอนนี้ต้นข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบ วันครับ
สิบวัน
พอดีเป๊ะเลย
อ่า
หว่านวันที่ สิบ วันนี้ที่ ยี่สิบ ครับ
ครับยังไม่ได้เอาน้ำเข้าใช่ไหม
ยังครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดยาคุมฆ่า ก่อนแล้วถึงจะไขน้ำเข้าครับ
อ้าวแสดงว่ายังไม่ได้ฉีดยาคุมค่าเลย
ฉีดตะคุมเลนครับ
คุ้มค่ายังไม่ได้ฉีด
ยังครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่ได้ฉีดยาคุมค่าเลยครับ นะครับ พี่หมูแล้วทำไมไม่เห็นมีหญ้าอะไรขึ้นเลยครับ นี่ครับ ไม่มีลูกหญ้าขึ้นเลยนะครับ นี่มีแต่ต้นข้าวล้วนๆเลยครับ นี่ครับ
เนี่ยบวกโฟร์ทีไปแล้วด้วยนะครับ
โฟทีผสมกับยา
ยาคุมเลนครับ
เอาคุมเลน
ครับ
นะครับ ยังไม่ได้ฉีดคุมค่าเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โหนะครับ มีใครมาเห็นแปลงนาข้าวของเราตอนนี้แล้วชื่นชมไหมครับ
ก็มีคนมาดูกันบ่อยอะครับ
อืมนะครับ โอเคครับนะครับ ในความรู้สึกของพี่หมูคิดว่าการเอาบาวมาใช้คุ้มค่าไหมครับ
ก็คุ้มอะครับ
อืม แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ก็น่าจะใช้ไปเรื่อยๆครับ
โอเคครับอ่ะอีกหนึ่งประสบการณ์ในเรื่องของการปรับสภาพดินและก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราเห็นครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่หมูมาก ผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ